หุบเขาโมกาถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบที่ไม่มีวันจางหาย ซึ่งดินแดนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปย่างกาย ยกเว้นแต่คนใจกล้าหรือคนบ้าที่เสียสติ ทุกๆคืนจันทร์ดับ เสียงครวญครางเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ จะดังก้องมาจากห้วงลึกลับกลางหุบเขา ไอริสนักล่าสมบัติผู้หยิ่งผยองนำทีมนักผจญภัยกลุ่มเล็กๆเข้าไปในหุบเขาเพื่อตามหาขุมทรัพย์ในตำนาน ดวงตาแห่งอเบตที่ว่ากันว่าซ่อนอยู่ในความมืดนั้น แต่สิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี เมื่อหมอกจางลง พวกเขาเห็นปากหุบเขาแหลมคมและกว้างใหญ่ มันดูราวๆกับปากของสัตว์เดรัจฉานตรงกลางมีทางแคบๆทอดลงไปในความมืดมิด ข้างล่างคือห้วงลึกไร้ก้นและไร้ซึ่งแสงสว่างและจุดสิ้นสุดที่แม้แต่แสงตะเกียงก็ส่องไม่ถึงพื้น แต่ทันใดนั้นเอง มือสีดำขนาดใหญ่เท่าต้นไม้ก็โผล่ขึ้นมาจากความมืด และคว้าสมาชิกคนหนึ่งของทีมดึงลงไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ค่อยๆจางหายในความเงียบ ไอริสรอดมาได้เพราะวิ่งหนีทัน แต่ในใจเธอรู้ว่า บางอย่างในหุบเขานี้กำลังตื่นขึ้นแล้ว คืนต่อมาไอริสกลับไปที่ปากหุบเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอมาคนเดียว ไอริสเชื่อว่ามีพลังอำนาจบางอย่างที่ดึงดูเธอเข้ามา เมื่อก้าวลงไปในห้วงลึก เธอพบว่าแท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่แค่เหวลึก แต่เป็นทางเดินสู่โลกอื่น ผนังหุบเขาเต็มไปด้วยอักษรโบราณที่เล่าเรื่องอารยธรรมที่สาบสูญ พวกเขาเคยบูชาสิ่งที่หลับไหลอยู่ในความมืดลึกลงไปใต้โบราณสถาน และสร้างดวงตาแห่งอเบตเพื่อปิดผนึกมันไว้ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป พลังของดวงตาเริ่มอ่อนลง ทันใดนั้นเงาดำใหญ่เคลื่อนไหวใต้เท้าเธอ ดวงตาสีเลือดคู่หนึ่งลืมตาขึ้นจากความมืดแล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในหัว ผู้ที่เข้ามาในนี้ จะเป็นเครื่องบูชา หรือจะเป็นผู้ปลดปล่อยกันแน่
ไอริสรู้ตัวว่าได้ยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความบ้าคลั่งกับความตาย ทันใดนั้นเธอเห็นดวงตาแห่งอเบตลอยอยู่กลางห้วงลึก มันไม่ใช่สมบัติแต่เป็นกุญแจที่กักขังสิ่งชั่วร้ายไว้ เสียงกระซิบเสนอข้อแลกเปลี่ยน หากเธอทำลายดวงตาสิ่งที่ถูกผนึกไว้จะถูกปลดปล่อย แต่เธอจะได้พลังอำนาจเหนือหุบเขานี้ แต่ไอริสรู้ดีว่าไม่มีอำนาจใดที่ปราศจากราคาที่ต้องแลกมา ในที่สุด เธอตัดสินใจ ทุบดวงตาให้แตกด้วยตะเกียงของเธอ หลังเสียงกรีดร้องอันบ้าคลั่ง หุบเขาสั่นสะเทือน หมอกดำคลุ้งขึ้นจากห้วงลึกแล้วปีกมืดขนาดมหึมาก็แผ่ขึ้นจากความมืด นี่คือสิ่งที่ถูกผนึกไว้เป็นเวลาหลายศตวรรษได้ตื่นขึ้น ส่วนไอริส เธอยิ้มอย่างพึงพอใจขณะที่ผิวหนังของเธอเริ่มกลายเป็นหิน เธอรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า นี่คือผลลัพธ์ของการเป็นผู้บุกเบิกหุบเขาโบราณที่ไม่มีผู้ใดย่างกาย คือชะตากรรมที่เธอเลือก และจากวันนั้น เสียงร้องในคืนจันทร์ดับจะไม่ใช่แค่เสียงครวญครางอื่นใด แต่มันคือเสียงร้องเสียงทรมานของไอริสนักผจญภัยผู้กล้าหาญ ซึ่งกำลังเรียกหาผู้ที่หลงเข้ามาเป็นรายต่อไป